สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใช่ค่ะวันนี้เราและเกม ซากุระมีเตอร์ค่ะวันนี้เราเป็นอันนี้นะเอไปเริ่ม เลยเรา ว่าเอาคนมาไม่ได้นะทุกคน มันเจ็บเวลา30เพราะบอยอ่ะเขาจะเป็นนักจรวด ข้อแถ เพราะเขาไปต่อย เนี่ย เขาก็ต้อง กันตัวเอาไว้ พอเขากันตัว ไม่ใช่ ไม่ใช่เรา จะนานับมวย ตำรวจครับมาแล้วแล้ว ไม่เริ่มต่อยกัน แล้วใช่ไหม ไปเลยตำรวจ เอาตำรวจ อะไรกัน เวอร์เวอร์เวอร์ ได้ยินเสียงอะไรอยู่นะ เอายังไม่เตรียมดาบมาเหรอ ไม่ ไปก่อนนะ เธอไม่ต้องอยู่ข้างหลังฉัน ไปตรงนู้น ไปเลย วิธีทำแบบนี้ เพื่อนอะไร ทำตัวไม่เพื่อนไหม แหม เก็บเพื่อนเอาไว้ เก็บเพื่อนเอาไว้นะ พร้อมเต้นนะทุกคน 1 2 3กาปาเลียเลเลเลลาเล จบจบที่จบจบ จบ จบ อย่าเป็นไอรอน กลายเป็นออรอนแม่ สปอต ลำระบำเจ้าก่อ ไก่เอ้ยลาซาติเอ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  เอเอ ตำรวจไม่มาเห็น เออเออโยโยเอเอโยโยเอเอ เด็กสมัย ก็ชอบแวแวแว ก็ชอบมีแพนด้ากระจุกกระจุกอะไรกันแล้ว ชอบชอบมีแพนด้า ชอบชอบมีแพนด้า เนี่ยไม่เชื่อ จับจะไม่ได้ เนี่ยไม่น่าดีไป เนี่ยแม่นะบริบาลาบริบา เนี่ยแม่นะบริบาลาบริบาลาโอ้ เนี่ยจีบีนะบริบา นะบริบาล อยู่บนรถไม่ได้อ่ะ งั้นอยู่บนรถตัวเองด้วยกัน เราอยู่ไม่น่าจะปูจาปจิ 1 2 3ยอดูไปชอบ โอเค ว่าฉันจะตีเพื่อน เราอะไปไม่ได้ เพื่อนนี้เร็วๆ เพื่อนนี้เข้าไปร้านคนอื่น ก็ปวดแล้วคน ก็โยนเข้าไปสิเพื่อน โยนเข้าไปเลย ไม่ต้องกลัวเลย โยนเข้าไปเลย ก็โยนเข้าไปละ ไปควับเจอ แค่เสร็จแล้ว เก็บเพื่อนเอาไว้เลยจ้า เป็นไรผู้สาว โกรธทำไมจ้า โดนต่อยแม่ เอ้ยถ่ายรูปทุกคน โอ้เก็บ เราได้ท่า เอ้ยเก็บมาแล้วตั้งแต่ สติเป็น เตรียมกระสุนนะ มันก็จะ ช่วย เราตึม ว้ายมาแล้ว จุดทำไมครับ อยู่บนตึกทำอะไรไม่ได้หรอกอยู่บนตึกผอ.จ้า ไม่ไง เฮ้ยเพื่อนไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอ่ะ กระโดดลงไป กระโดดลงไปได้ไหมนะ มากระโดดลงไปก็ได้ เอา ลงไป ทำไมนะ มาทางนี้ เอ๊ะหรือ ว่าเพื่อไปต่อ เธอเดินได้อยู่ไม่ใช่ เหรอ แล้วจบคลิปแล้วนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะลืมกด subscribe กดดีไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Namcha Ai ch ได้ค่ะวันนี้เราก็บ๊ายบายนะคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิป